สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel พี่น้อง มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาตามประสาคนนอนนาพี่น้องเอ้ย ข้าวยายหนุ่ยไง ไร่นี่จะมันมีน้ำ ข้าวเรางามหลายจ้ะ ป๊าด น้องเบิ่ง ป๊าดเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา น้ำเลิกบ่เนี่ยยาย ป๊าด น้ำคือหลายแท้ซะเนี่ย ข้าวเรางามคักจ้ะพี่น้อง อู้ยเบิ่ง ลมพัดปลายข้าวยอดข้าว ลมพัดยอดข้าว พัดวีวี มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องย่างนำก้นพ่อมอด แล้วย่างเลาะต้นไม้แล้วจ้า ปักหลักต้นไม้เนาะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อแล้วก็จะเข้าโดมไปแล้วพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ อากาศเย็นดีมาก พู้นเด้อพี่น้อง ต้นกล้วยเป็นแถวอยู่พู้นเด้อจ้ะ เมื่อวานนี้ว่าจะอั่นเอาต้นหน่อกล้วยนำเพิ่นมาปลูก หน่อกล้วยมันบ่สมบูรณ์จ้ะ มันต มันแคะ ต้นบ่สมบูรณ์ พี่มอดเลาก็เลยตักไปปลูก เอ่อ ข้าง ข้างไอ้อิหยังเกาะ เอ่อ คันดินให้เพิ่นน่ะจ้ะพี่น้อง เขาเลยตักไปทางนั้น เด้ ได้เก็บอยู่เด้อต้นกล้วยเด้ ต้นกล้วยเบิดเด้อเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะแถวนี้ แล้วก็ไปนั่นก็แม่นต้นกล้วยเด้อจ้ะ ปลูกนำเบิด แต่ว่าแต่อั่น แต่สั่งมาใหม่พี่น้องแต่แต่อั่นอยากได้กล้วยหอม กล้วยหอมทองแหมพี่น้อง พู้นพี่น้อง ต้นกล้วยเบิดเด้อนะจ้ะแถวจนฮอดยาวพู้น นี่คือต้นกล้วยพี่น้องบ่แม่นบ่ลงเด้อจ้ะต้นกล้วยลงอยู่เด้อพี่น้องพู้น แตกยอดแล้วค่ะพู้นน่ะ แตกยอดแตกหยังเบิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็เตยสั่งมาใหม่อีกกล้วยหอมทองที่ส่งเซเว่นแม่ยาย เตยสั่งมาใหม่อีกพี่น้องเตยจะลงไว้เลาะริมมันสระน้ำกล้วยหอมทองอะ แล้วกล้วยพวกนี้กล้วยน้ำว้าพวกนี้จะลงนี่เบิดแล้วพี่น้องจ้ะลงเบิดแม่นเบิดเด้อพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นอีกจ้ะ แล้วก็หม้องนั้นอีก ก็กล้วยอันนั้นก็กล้วย กล้วยมีอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า แต่ที่ว่าได้ไปหาซื้อก็คือใบตองมันอยู่นี่มันซอย มันสีกบ่ได้มันบ่สมบูรณ์แน่จังซี่ล่ะจ้ะอันตอนนี้กำลังแตกยอดค่ะ กำลังแตกยอดเนาะยายพุ่นน่ะ
น้ำตองเนี่ย
เออกำลังต่อยอดขึ้นมาบางใดมัน มันบ่ขึ้นให้บางใดนะ งามต้องมึงแตกกอเนี่ยพุ่นน่ะมันเข้าเจ้าแตกกอป้าคือแตกกอใหญ่แท้ยาย
อืม
พี่น้องบ่แม่นข้าวดำเด้อจ้ะข้าวหว่านยายหนุ่ยเบิ่ง แตกกอบักใหญ่หนึ่ง โอ้ มาพี่น้องโอ้โหต้องมีลงเขาเพิ่น
ตอนนี้ขึ้นมา
พูด
เบิ่งดูนะพี่น้องจ้ะ
บาดมันใหญ่มาแล้วบาดนี่ ลูกสาวหุ่นของมันสิได้หลาย
นอนเบิ่งเขาอั่นเก็บเห็ดในป่า ยางนายาย นาผู้ใดเขาก็มีเขาปลูกไว้หม้องละสิบยี่สิบต้นจ้ะในหัวนาเขานะ โอ้ยข้อยสะออนเห็ดหลายเห็ด ระโงก
มันสิเอารถไถเกียรตั้งแต่แรงแล้วมันบ่มีเงิน เกียดดินเข้าไปทั้งข้างใน
โอ้ยลมพัดยอดเขา
ทองมี
พอ เอาอีกแล้วขึ้นมาลูกทองมีขึ้นมา
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย บักนี่แม่บ่ฮู้จักภาษา
เอา เจอคนถึงหมาพี่น้องเฝ้ากันกับต้นไม้ อันนี้เขาก็เผาอยู่นี่เด้อนะเจ้า เผาอยู่นี่เด้อนะเจ้าเห็นบ่น่ะ เผาเบิดเนี่ยนะมันน่ะ
วือวือ
ต้นพุ่นมันก็เผา พี่น้องเบิ่งอันนั้นไปลุยเขาเป็นตาสูนบ่จ้ะ นาบ่เฮ็ดแต่ว่าเบิ่งดูควร
มันย้ายหน่อยตีอยาว่าเด้อพี่น้องเอ้ยให้หน่อยตีทองมี
เบิ่งดูเบิ่งมันดูพี่น้อง เฮ็ดหน้าเสมอลืมอีหลีเด้โอ้ เห็นพ่อหมอดเพิ่นยกอัน บักจกขึ้นตื่น
เป็นหยังวะ
คือเหนียวแท้ล่ะ ฝุ่งใส่เจ้าของ <laughs> ดีดใส่ตาเจ้าของพี่น้อง กิ้งหยังล่ะยาย หญ้าขึ้น
ไปในที่เราในที่เขา
ให้ทายปีนี้ได้จักถุง คุณ
ได้บ่ได้ดอก
แก้วมังกรพี่น้องเอ้ยปลูกไว้แต่โดนแล้วบ่ได้กินหมากจักเที่ย มีต้นเดียวที่ได้กินหมากคือต้นทางหน้าพู้นมีต้นเดียว ต้นนี้บ่แตกยอดแตกกิ่งจักเที่ย หัวก็สิมาแตกปีนี้ล่ะมั้งเนี่ย ปลูกไว้เบิดเนาะอ้อมไว้เบิด ต้นอัน แก้วมังกร ปลูกอ้อมนาคือกันเด้พี่น้องแก้วมังกรก็ได้
<coughs> มันได้กินก็ดีไปมันบ่ได้กินก็แล้วไป
โอ้บรรยากาศ บรรยากาศยายหนุ่ยค่ะพี่น้อง <laughs> ยายหนุ่ยหัวล้าน เอาค่ะ เอาบรรยากาศเก็บบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาคือเก่าล่ะพี่น้องมาฝากพี่น้องคือเก่า กับช่องต้าวลูกตาลบ่มีหยังดอก เอาแต่บรรยากาศทุ่งนานี่แหละ กับลมพัดใบข้าววีวีอยู่นี่แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า